สวัสดีทุกๆคน นะจ๊ะ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ไม่ต้องร้องเพลง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราพาชมด้านข้าง แอบดูป๊าป๊าเราหน่อย <laughs> ได้ไปตัดผมมาแล้ว หล่อเชียว เขาเปิดให้ตัดผมแล้วนะ ป๊าป๊าเราก็ตัดแล้วดูสินะ หล่อแล้ว <laughs> ให้ดูป๊าป๊าเราด้วย ตัดผมมาหล่อเลย วันนี้เราพาดูแบบด้านข้างโซนนี้ให้ดูว่ามีอะไรที่เขาเจริญเติบโตงอกงามบ้าง นี่ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเป็นอะไรที่เราปลูกไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ กับผักชีแต่ครั้งนี้โอเคละ ทีนี้พอเขาเจริญเติบโตแบบนี้แล้วเราก็ได้กินตลอดแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาลอยๆขึ้นมาเงี้ยต้องเอากดเขาลงไปหรือเอาดินกลบเขานะ อย่าให้รากลอยอ่ะ เห็นอะไรแวบๆตัวอะไร <laughs> เพิ่งตัดขน อุ้ยทำไมแม่ตัดขนหนูแบบนี้อ่ะ <laughs> ดูสิ ฝีมือระดับขั้นเทพเลย แม่ตัดเองจะได้ไม่เปลืองลูกไม่งั้นนะอาบน้ำตัดขนนะ350 บาทนะเนี่ย ดูตัวแค่เนี้ย แม่ตัดเอง ไม่หล่อก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ฟิงบอกว่าถ่ายหนูทำไมเนี่ยหนูอายเขา แล้วก็เอาผักชีลาวมาตัดปักชำเนี่ยอย่างผักชีลาวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ผักชีลาว ตัดกิ่งปักชำก็ติดแล้ว งั้น เอากิ่งยาวๆมาตัดทิ่มๆก็ติดแล้ว ผักบุ้ง คะน้าไอ้กะเพรา โหระพา อยู่ในหม่องนี่แหละ ตัด แล้วก็มาจิ้ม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 ไว้เขาก็ติดเนี่ยตัดกิ่งมาทิ่มไว้เนี่ย เริ่ม ผักบุ้งนี่ปลูกไว้นะ มีกินตลอดนะผักบุ้งอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ ผักเป็ด ญี่ปุ่น คือที่ตัดให้แม่ไปทำกับข้าวใช่ป่ะต้มจืด เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอากิ่งเขามาโยนไว้เฉยๆแล้วเอาดินกลบเนี่ยไม่ได้มาปักมาทิ่มไว้เลยนะ แค่เอากิ่งเขาเนี่ยมาโยนไว้แล้วเอาดินกลบเอาดินมาหมกๆให้เขาอ่ะ เขาก็ติดแล้วเนี่ยเห็นไหมผักเป็ดญี่ปุ่นติดง่าย อย่าง ตายแล้วตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ฮะมาทำอะไรกันเนี่ย หืมหนอนด้วง ยกขาไหวด้วยไม่ล้ม <laughs> อุ้ย นี่หนูเก่งขึ้นตั้งเยอะแน่รู้ป่ะ ยกขาข้างเดียวไม่ล้มเนี่ย <laughs> เนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกมากเลยผักเป็ด ติดง่ายได้กินตลอดน่ะ เนี่ยเห็นแบบตื้นๆ เอาดินมาถมๆเขาเนี่ย คือตัดหลายๆตัดกิ่งเข้าไปเลยนะตัดให้ละเอียดยังได้เลยเนี่ยหมายถึงว่าตัดกิ่งเขาเนี่ย ตัดให้ละเอียดละเอียดเล็กๆเลยอ่ะโยนมาเนี่ยแล้วเอาดินกลบไม่ต้องปักไม่ต้องทิ่มด้วย แค่นั้นเอง เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ติดรากแล้ว ติดง่ายเดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวดูตรงนี้นะใต้ต้นมะม่วงเนี่ย เดี๋ยวก็จะเกิดมาเต็มไปหมดเลยยิ่งหน้าฝนด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะเกิด นี่ อู้มะนาวแป้นดกพิเศษ ติดดอกติดดอก แป้นดกพิเศษที่เราตัดกิ่ง ตอนกิ่งเข้ามา ตอนกิ่งต้นแม่มาโอ้มีความภูมิใจมาก พูดซ้ำๆอยู่นะมีความภูมิใจ มันเป็นอะไรที่ เราขยายพันธุ์ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ คือเราปลูกต้นไม้ปลูกพืชผัก อะไรต่างๆได้มาต้นเดียวเราก็สามารถเอามาขยายพันธุ์ได้เมื่อก่อนไม่รู้ไง ปลูก ดูแลไม่เป็นตายไปก็ไปซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ พอตายก็ไปซื้อมาใหม่ไปซื้อมาใหม่แบบเนี้ยเพราะเราดูแลไม่เป็นไง นี่ ก็เริ่มโตดีนะ มะเขือเทศเอามาบี้บี้มันเน่าแล้วอยู่ในตู้เย็นใช่ป่ะก็เอามาบี้บี้แล้วก็มาโรยๆไว้เนี่ย ก็ติดนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาดินมากลบไว้เนี่ยอยู่ในหม่องกล้วยนาคของปักหนุ่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นกล้วยนาคจะต้องสีม่วงใช่ไหมต้นเนี่ย สงสัยจะกลายพันธุ์นะกล้วยนาคของปักหนุ่ยเพื่อนเรา สมัยมัธยม ให้มาตอนนั้นนะจริงๆอ่ะ ปักหนุ่ยให้มาเขาโตจนที่จะ ออกเครือแล้วด้วยแล้วทีนี้เรามาจัดสวนไง เสียดายมากเลยไม่งั้นนะได้กินกล้วยนาคแล้ว แต่เนี่ยพอปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะ คือเขาสูงนะแต่ออกเครือมาแล้วเครือไม่สวย เครือเสียไปเลย ทีนี้เดี๋ยวรอดูใหม่อีกรอบหนึ่งตอนแรกก็ว่าจะเอาเขาออกไปนั่นเนี่ยแต่เขาไม่ยอมตาย ก็เลยต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวรอลุ้น อันเนี้ยเราตัด แต่งกิ่งที่เขา ดูโทรมๆออก ชะพลูเนี่ยเขาก็แตกมาใหม่แล้วเห็นไหม แตกมาใหม่สวยงาม มานั่งเฝ้าแม่ครับ องครักษ์พิทักษ์แม่ มะนาว ถือว่าโอเคนะ เริ่ม เขาก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วได้เวลาเขาแล้วนี่ เราก็ตัดแต่งกิ่งเข้าไปนะเนี่ยเห็นป่ะเพราะว่า จะทำให้เขาเอนไง คือเราต้องตัดกิ่งให้ balance กันไม่งั้นเขาเอียงไป ด้านใดด้านหนึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่มีอะไรเกาะด้วยนะเนี่ย ให้ตัวเขายึดเอง เนี่ยยังเดี๋ยวอีกหน่อยก็เกาะไม่ไหวแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็เกาะไม่ไหวถ้าเกิดมีลมแรงๆมานะ แต่เราก็เอาเนี่ยให้เฮียมัดตรงนี้ไว้ ดึงมา มัดกับกระถางไว้นะเนี่ย วุ้ยติดดอกดีจัง ไม่ร่วงด้วยนะ ใช้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อะ ดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวอีกต่างหาก นี่เนี่ย เห็นไหม มะนาวแป้นดกพิเศษ ดกพิเศษสมชื่อเขาแหละ ทยอยออกลูก เนี่ยผักเป็ดเอามาจิ้มจิ้มทิมทิมไว้ เดี๋ยวก็ได้กิน ตัดไปกินเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ นี่โหระพา ต้องเด็ดยอดเขานะจ๊ะโหระพาเนี่ยเขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆเนี่ยเด็ดยอดเขาเขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆฟิง ฟิงฟิงถอยไปหน่อยสิให้แม่เดินหน่อยดิ เอาเท้าเขี่ย ตึ้ง ต้องให้กระตุ้นเอ๊ะเอ้ยคัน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  เริ่มได้ที่เริ่มได้เวลาที่เขาจะติดดอกออกผล นี่ก็ยาวเชียวตัดไปให้กระต่ายกินบ้างนะ ยอดอวบเชียว พาทัวร์หมองนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจัด โซนนู้นเสร็จเดี๋ยวก็เอามาโชว์ เดี๋ยวเขาก็จะได้เวลา เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งเขาให้มัน balance กัน ติดดอกออกผลทุกต้น โซนนี้โซนมะนาวเหมือนกัน โซนเนี้ยโซนมะนาว อันนี้ที่เป็น canker เป็น canker แล้วเราก็ตัดเขาทิ้ง เนี่ยตัดออกหมด ตัดใบออกให้เขาแตกใหม่ โอ้ติดดอก ออกลูกเยอะ นี่ สมชื่อ แป้นดกพิเศษนะจ๊ะ กิ่งที่จะตอนเนี่ย ยังไม่ได้ตอนนึงงานเราเยอะอยู่เดี๋ยวก่อน งานเราเยอะ อีกสักพักหนึ่ง นี่ น้ำหมักข้าวสารเห็นไหมมีรอบไปหมดเลยใช้ดีมากเลยน้ำหมักข้าวสารน่ะ เราใช้ปลายข้าว1 กิโลต่อนมเปรี้ยว1 ขวด ขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้ผสมเข้าไปคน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 ทิ้งไว้3 วัน แล้วก็เอามาใช้รดราดต้นไม้เขียวสดงดงาม อันนี้เริ่มแตกแล้ว อันนี้คือ มะกอกฝรั่งตัดแต่งไป อันนี้ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาลงปักทิ่มไม่ดี เดี๋ยวกะว่าน่าจะเป็นหม่อนเชียงใหม่นะเอามาปลูกตรงนี้ หม่อนน้องหนวด เดี๋ยวก่อน เสียใจมาก เนี่ย ไปย้ายเข้ามาเห็นป่ะ แต่เราก็ยังมีหวังเห็นนี่เขาแตกอยู่นี่ เราย้ายมาอุ้ย ต้นนู้น ย้ายหม่อนดำออสตุรกีมาเพื่อที่ให้เขา สูงไงแล้วเราก็จะโน้มกิ่งเขา วิใครอ่ะ จ้าเอ๋เอาบังบัง อ้าวบังเอาไม่เห็นเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ ไหนไหนได้เห็นแล้วยังเห็นแล้ว ไม่มีอะไรเล่นเล่นกับตัวเอง อันนี้เป็นหม่อนของพี่หนุ่ย เราก็มาไว้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวใช่เฮียเราย้ายก๊อกมาหน่อย มันเริ่มเกะกะที่เราจะเข้าไปแล้ว พริก อันนี้น้ำหมัก ไอจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเนี่ย หมักไว้นานแล้วเอาออกมาไว้ตรงนี้เอามาใส่ต้นไม้ เนี่ยใส่พวกเนี้ยมะนาว <laughs> ใส่มะนาวใส่มะนาวแตกดีเนี่ย มีน้ำหมักอะไรก็สาดไป ใส่เข้าไป อัปเดต ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มองเนี่ยสองกระถางเนี่ย โอ้ยเนี่ยทับทิมมะเนี่ยทับทิมไม่ยอมตายด้วย เขาไม่ยอมตายอ่ะแต่ บอกตรงว่าเขาจะโต ไหมอ่ะ หรือจะบำรุงเขาดี ลองดูสักตั้งไหม ลองดูสักตั้งไหม เขาไม่ยอมตายนะ มีแตกยอดด้วยใช่ป่ะ เอาไงดีอะทับทิมเขาอยู่ใต้ต้นมะม่วงอะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ก็เป็นมะนาวเนี่ยที่อยู่ในวงบ่อซีเมนต์เนี่ย เอาไงดีเขาอยู่ในที่ร่มเขาไม่ค่อย เจริญเติบโตเท่าที่ควร มะนาวต้องแดดอะมะนาวชอบแดดอะ เช้าๆสดชื่นจัง เห็นผลผลิตที่ตัวเองปลูกนะมันจะมีความสุขมากเลยนะ นะฟิงนะ เห็นผลผลิตที่ตัวเอง ปลูกกับมือดูแลกับมือ มันทำให้เรามีความสุข เวลามะนาวเป็นโรคแคนเกอร์อย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเห็นปะ นี่ เห็นไหม อย่างเงี้ยตัดทิ้งเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยให้ตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งทั้งกิ่งเนี่ย เอาไปไว้ไกลๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัด ไม่เอาไว้อะ ตัดเอาไปทิ้งไกลๆเลย เนี่ย ใบจุดเงี้ย แคนเกอร์ เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง มากับตระกูลส้มนี่แหละค่ะ ปลูกแบบ ปลอดสารไม่มีอะไรมาฉีดมาพ่นเนี่ย ก็เป็นแบบนี้แหละ ฟิงฟิง ฟิง <laughs> ไป ทำงานบ้านฟิง มาเร็ว ไปละงานบ้านงานช่องเยอะแยะ เฮ้ย ว่าจะร้องเพลง ไม่เอาละ นึกไม่ออก พาเพื่อนๆชมเขียวๆยามเช้า แค่นี้นะ